สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวปุ้นกันค่ะ ปุ้นน้ำกะทิค่ะ กำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ ฝี
ยังบ่เดือด ยังบ่ได้
เอาไปสิเป็นยัง
ไปจังได๋ก็ว่าไม่ขาด
น่ะ หรือเปล่า
ผักค่ะ นี่ผักสดๆ ผักอีตู่ไว้กินกับข้าวปุ้นกับขนมจีนค่ะ โอ้ย ผักหลายๆ เอาหว่านลงไปเลย ลูกโดดค่ะ
เลยบ่กิน มันบ่กินหน่วยโดดๆ กับบ่เผ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
ปั่นใส่กันหลายได้ดีพี่น้อง ผู้ใดมักลูกโดดก็เอา เติมกะทิลงไปค่ะ ยังไม่มัน
แต่คนที่หันเอา
เข้มข้น
ก็เขย่าค่ะ เห็นคนในหม้อแล้ว คิดว่า
ใส่ปลาร้าปลา
บ่ โอ้ย แซ่บๆ กันพี่น้อง นี่ก็
แซ่บ
แซลมอนเด้อพี่น้อง
แซ่บ
นี่ของแซ่บอยู่นี่ค่ะ วาซาบิ
เดี๋ยวเจ้าของระวัง
ของแซ่บอยู่นี่ค่ะ ของแซ่บอยู่หม่องนี้ วาซาบิ
เผ็ดๆ นี่มันจืดจ้านจ้านแซ่บก็ขนมจีนมันบ่เผ็ดมันจืดจ้านใช่ไหม
เติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ แม่ครัวหัวปลา แม่ครัวหัวปลาเฮ็ดให้กินค่ะมื้อ
แม่ค้ามักปลาแดก แม่ครัวหัวปลา แม่ค้ามักปลาแดก
เมื่อกี้ตอบกัน
หาตามเลขก่อน
เออ เมื่อกี้ตอบ
โอ้ คุณมาแล้ว
บอก เอาแม่ของมัน
เอาหอมมาค่ะคุณยายค่ะ
หอม หอม หอม
เจ้ามาแล้ว เอาไปเก้าแล้ว 90
บอกไปหาของเจ้าของแล้วสิ
93
หัวนี่น่ะ
แม่ที่ยัง 93 กันนะ
เอานี้ดอก เบิ่งเรื่องข้าวก่อน เจ้าตีบอกไปหาเจ้าของเจ้าของเลย
93 ก็ได้ซื้อไว้ดีนะ
จังแม่น
สองคน 93 ได้ซื้อไว้อยู่
เดือดเบิบๆ แล้วพี่น้อง
ตีแต่ของเจ้าของนั่นก็
ว่าไปหา
เดือดแล้วก็แล้ว
เจ้าของเอานี้จ้ะ
ขี่รถมันจะบ่เอาบ่นี่ 91
สองคนนี้เว้าเรื่องหยังบ่พี่น้องเอ้ย
ออกอีหลีติ
โอ้ย ลูกชิ้นตอนใหญ่ละบัดนี้ ปรุงละบงเด้อ ใกล้สิท่วมหม้อแล้วบัดนี้
มาอยู่ เดี๋ยวมองเขาคนเดียว
โอ้ย เดือดดีเบบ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 บัดนี้พี่น้อง มาบัดนี้แซ่บๆ เอา
แล้วก็นั่งกิน
กำลังข้าวปุ้น
ค่ะ ของฉัน
กำลังสิตักน้ำ
คนจะว่า
มันอยู่ปานนั้น
เขาบอกให้จัง
บ่สองหัวจังหวัดหลายหัวเกินนั้นได้อยู่
กำลังตักค่ะ
นี่ที่จะกินนั่นน่ะปากแซ่บก็เลยนะจ๊ะ
พอละแม่
ตอนสอบตอนแซ่บ
ตอนนี้บอกครับ มันงอกที่ดีมันนอนออกที่ มันบ่งอกมันไปแจ้งที่
ให้ได้ซดน้ำน้ำคุณ ค่ะ
นะ
มาบัดนี้พี่น้องแซ่บแซ่บนำกันค่ะโอ้ย
เอาเลยไป มาพี่น้องมาบ้านเนี่ย อุ้ยคุณน่ะเป็นแต่แซ่บขนาด
สลัดมาให้จักต้นนะนะไม่ต้องเอาหลายเออเป็นหม้อรสเห็นไหมเออโอเค
เอาแล้วน้ำลายไหล
ให้เรากินก่อน
มาเริ่มบ้าน
ของอีสานหันกินยังบ่ได้ของยายนี่ใส่ผักนำบัดนี้พี่น้อง
ขอให้เป็นตาแซ่บคุณ โทษนะตาแซ่บขนาด
ใส่ผักนำค่ะ
เพราะว่าข่อยเอากลับบ่ได้ข่อยสิอ้าปากน้อยๆเนาะ
เอา
ฮะที่ได้กินบ่ละมื้อนี้
ผักหลายๆกินผักบ่ ผักหลายๆค่ะพี่น้องผักสดๆเลยพุ่นน่ะ โอ้ย ยังบ่กินพร้อมกันเด้อค่ะ
พริกยาก พริกยากสิกิน ยังหายังพริกสดฮะ
จาง จางจาง
จาง จางน้ำปลาให้เราแหน่
จาง
รีดน้ำปลาจากมันเนี่ย ว้า ทางมาไว้
นี่เด้ออ่ะ
จับจับ
พริกอ่ะ รับหล่นนะปีคุยบ่
เอากะปิ เอากะปิ
บ่คุยอ่ะ
แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งเรากินเด้อบัด สารหันให้กินยังบ่ได้กินเด้อค่ะให้เรากินก่อน
เอากาวเป๊ปใส่มาติดปาก
ผักอีหยังน่ะ โอ้ยตาบอกกินด้วย
รสชาติเจ้าบ่
บุก
เอาปากก็ได้ ขอยมากแค่ต้นเนี่ยแบบเนี้ยรสชาติเค็มจืดแซ่บแซ่บ
โอ้ยอย่ากินหลายเด้อวาซาบิ
ไว้เอาซะบีใส่แบบนี้สิจะสิเผ็ดบ่
วาซาบิพี่น้อง
เราบ่เผ็ดพอติ เราเผ็ดบ่พอ
บ่แม่นสิใส่ปากเด้ใส่ถ้วย
นึกว่าสิใส่ปากเจ้าของกินว่าซั่น
หันใจบ่ออก ไอ เต้าเบิด
<laughs> วันนี้ล่ะเจ้าของสิได้เซา
นี่ก็สิได้เซาคือกันสิลองกินมันกัน
ให้เซาไอบ่ติ
โอ้เป็นอิหยังบัดนี้ปลาดิบไผพากินปลาดิบนะ เฮ็ดจังได๋ล่ะบัด
เฮ็ดบ่เป็นบ่ได้กินแล้วบัด
เสียงบ่
เอาฝาบ้างเหมือนกันเลยเชียน อย่าให้มันเด่นเข้าพักนะ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดมาเด้อ นี่ละตัวแดงๆที่เอาอยู่วังแรงแดงจึงครึ่ง ตัว
บรรยากาศ สีย่างไรเหรออันฮุบฮุบอยู่กัน
เป็นได
สวัสดีพี่น้อง โอ้โห ยัง
นี่เปียกกันนะ
นะลงตีนต่อบัน
คันครูปล่อยแล้วมันสิได้มาตัว
มันจิหลงอามนะ
เอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีสานหาแนวกินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอ้ใส่พริกหลายกับว่าใครเป็นเนาะ ถ้าใส่พริกหลายนี่เป็นกำเลยนะเจียน
ทำนี่ก่อน สวัสดีครับ